เคยคิดกันไหมครับว่าในจานสลัดที่เรากำลังจะตักเข้าปากเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีสงครามขนาดจิ๋วกำลังเกิดขึ้นอยู่ข้างในนั้นเลยนะฮะ เป็นสงครามที่แบบตัดสินชะตาเลยว่า ผักของเราเนี่ยจะสดกรอบ หรือว่าจะเหี่ยวเฉาไปซะก่อน แล้ววันนี้แหละครับ เราจะพาไปส่องสมรภูมิรบที่ว่านี้กัน มันอาจจะฟังดูแปลกๆ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมบอกว่ากุญแจสำคัญที่จะทำให้เราชนะสงครามครั้งนี้ได้เนี่ย คือการส่งเชื้อราอีกตัวหนึ่งเข้าไปสู้ในสนามรบด้วยกันล่ะ เอาละครับ วันนี้เราจะไปไขความลับเบื้องหลังปฏิบัติการที่น่าทึ่งนี้กัน
เอาล่ะครับ ต้นตอของปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากตรงนี้เลยครับ กับโรคที่กำลังเล่นงานผักกรีนโอ๊กใช่ครับ ผักยอดฮิตในชานสลัดของพวกเราหลาย ๆ คนนั่นเอง
ลองดูภาพนี้เทียบกันชัดๆ เลยนะครับ ด้านหนึ่งเนี่ยคือผักกรีนโอ๊กที่แบบโอ้โห สดใส แข็งแรง ดูน่ากินมากๆเลย แต่อีกด้านหนึ่งสิครับ กลับเต็มไปด้วยจุดสีน้ำตาลตาลที่เกิดจากโรคใบจุด ซึ่งจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องไม่สวยงามนะฮะ แต่มันหมายถึงผลผลิตที่เสียหายไปเลย แล้วคุณภาพก็ตกลงไปเยอะด้วย และนี่แหละครับโฉมหน้าของตัวการทั้งหมด เชื้อราที่มีชื่อว่า Cercospora lactucae sativae ต้องบอกเลยว่านี่คือศัตรูตัวฉกาจเลยนะฮะ ที่สร้างความปวดหัวให้กับเกษตรกรที่ปลูกผักกาดหอมในบ้านเรามานานมาก พอพูดถึงโรคพืช หลายคนก็อาจจะคิดว่า เอ้า ก็ใช้สารเคมีกำจัดไปสิ ง่ายๆ แต่นั่นแหละครับ คือทางออกที่มันดันมาพร้อมกับปัญหาใหม่ที่น่ากังวลกว่าเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสารตกค้างที่อาจจะปนเปื้อนมาถึงจานสลัดของเรา และที่สำคัญเลยนะฮะ คือไอ้เจ้าเชื้อโรคพวกนี้เนี่ย มันก็ฉลาดขึ้นทุกวันครับ มันดื้อยามากขึ้นเรื่อยๆ
แต่ว่านะครับในทุกเรื่องร้ายๆเนี่ยมันก็มักจะมีฮีโร่โผล่มาเสมอแหละครับ และฮีโร่ของเราในวันนี้ก็คือ เชื้อราอีกชนิดหนึ่ง ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดเลย เป็นเชื้อราสายพันธุ์ไทยแท้ๆเนี่ยแหละครับ ที่มีพลังพิเศษซ่อนอยู่
และนี่คือฮีโร่ของเราครับ ขอแนะนำให้รู้จักกับ Trichoderma asperellum NST 009 เป็นฮีโร่ที่เจอในดินป่าทางภาคใต้ของบ้านเรานี่เองเลยครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะฮะ ก็เหมือนเป็นสุดยอดบอดี้การ์ดไซส์จิ๋วที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องพืชโดยเฉพาะเลย วิธีการแบบนี้เนี่ยเขามีชื่อเรียกเท่ๆนะครับว่าการควบคุมทางชีวภาพ ซึ่งถ้าจะให้พูดง่ายที่สุดเลยนะ มันก็คือการใช้สิ่งมีชีวิตหนึ่งไปจัดการกับอีกสิ่งมีชีวิตหนึ่ง หรือก็คือการใช้ธรรมชาติมาจัดการกับธรรมชาตินั่นเองแหละครับ เป็นกลยุทธ์ที่แบบทั้งฉลาดและก็ยั่งยืนมากๆเลย แต่คำถามที่สำคัญก็คือ แล้วเจ้าฮีโร่ของเราเนี่ยจะเก่งจริง สมคำร่ำลือหรือเปล่า เพื่อพิสูจน์เรื่องนี้แหละครับ นักวิทยาศาสตร์ก็เลยจัดฉากการต่อสู้ครั้งสำคัญขึ้นมาเลย การทดสอบเนี่ยเขาแบ่งเป็น2ด่านหลักๆนะครับ ด่านแรกเลยคือให้มาเจอกันตัวๆเลย ประลองฝีมือกันในห้องแลบไปเลย ส่วนด่านที่ 2 คือการลงสนามรบของจริงในฟาร์มผักไฮโดรโปนิกจริง ๆ เลยครับ และผลลัพธ์ในด่านแรกนั่นแหละครับ โอ้โห น่าทึ่งมากๆ ฮีโร่ของเราสามารถหยุดการเติบโตของศัตรูได้สูงถึง 82.50% โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นการเปิดตัวที่สวยงามมากๆ เลยครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ กลยุทธ์การต่อสู้ของมันเนี่ยมันล้ำลึกกว่านั้นอีกนะ เราลองมาซูมเข้าไปดูใกล้ๆกันดีกว่าว่าไอ้เจ้าฮีโร่ของเราเนี่ยมันเข้าไปจัดการกับศัตรูด้วยวิธีไหนกันแน่ นี่คือภาพจากกล้องจุลทรรศน์เลยนะครับ เผยให้เห็นการต่อสู้แบบประชิดตัวสุดๆ เลย คือฮีโร่ของเราเนี่ยไม่ได้แค่เข้าไปแย่งอาหารนะ แต่คือเข้าโจมตีโดยตรงเลยครับ มีทั้งเข้าไปพันรัด เจาะทะลุ แล้วก็ย่อยสลายศัตรูไปเลย ซึ่งกลไกการโจมตีโหดๆ แบบนี้เนี่ยเขามีชื่อเรียกทางวิทยาศาสตร์ว่าไมโครปรสิตครับ แต่ยังครับ ยังไม่หมดแค่นั้น ฮีโร่ของเรายังมีอาวุธลับอีกอย่างซ่อนอยู่ นั่นก็คือ สงครามเคมีครับ คือมันสามารถปล่อยสารชีวภาพบางอย่างออกมาโจมตีได้ด้วย ซึ่งประสิทธิภาพเนี่ยนะ ยับยั้งศัตรูได้สูงถึง 93.26% เลยทีเดียว โอ้โห อันนี้คือสุดยอดของจริง โอ้โห ชนะในห้องแลบนี่ก็ว่าสุดยอดแล้วใช่ไหมครับ แล้วในสนามจริงล่ะ จะเป็นยังไง เรามาดูผลจากการทดลองในฟาร์มไฮโดรโปนิกจริง ๆ กันบ้างดีกว่าครับ ซึ่งผมบอกได้คำเดียวเลยว่ามีเซอร์ไพรส์รออยู่ด้วย และผลลัพธ์ก็คือ เป็นชัยชนะที่ชัดเจนมากๆ ครับ ในกลุ่มผักที่มีบอดี้การ์ดของเราคอยดูแลเนี่ยนะฮะ ความรุนแรงของโรคลดลงไปถึง 67.51% ซึ่งประสิทธิภาพนี่คือสูงเทียบเท่ากับการใช้สารเคมีเลยนะครับ แต่ปลอดภัยกว่ากันเยอะ แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องมันยังไม่จบครับ มันมีจุดพีคยิ่งกว่านั้นอีก เพราะว่านักวิจัยเขาไปเจอว่า ไอ้เจ้าฮีโร่ของเราเนี่ย มันไม่ได้แค่ปกป้องอย่างเดียวนะ แต่มันยังช่วยบำรุงผักด้วย คือมันทำให้ผักโตดีขึ้นแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ พร้อมจะดูผลลัพธ์กันหรือยังครับ มาดูกันเลย อย่างแรกนะฮะ น้ำหนักสดของลำต้นกับใบเพิ่มขึ้นถึง 25.71% ยังไม่หมดครับ จำนวนใบต่อต้นก็เพิ่มขึ้นมาอีก 18.39% และที่เด็ดที่สุดเลยนะ คือส่วนของรากครับ น้ำหนักสดของรากเนี่ยเพิ่มขึ้นมาถึง 39.26% ซึ่งพอรากแข็งแรงขึ้น มันก็หมายความว่าต้นพืชโดยรวมก็แข็งแรงขึ้น ดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น โอ้โห นี่มันคือชัยชนะแบบ 2 ต่อชัดๆ เลยครับ แล้วเรื่องราวทั้งหมดที่เราเพิ่งได้ดูกันไปเมื่อกี้นี้ มันกำลังบอกอะไรกับเราเกี่ยวกับอนาคตของการเกษตรกันแน่ครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของผักกาดหอมอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่นี่อาจจะเป็นภาพของอนาคตเลยก็ได้ อนาคตของการผลิตอาหารที่ทั้งปลอดภัยและยั่งยืน เป็นอนาคตที่เราหันกลับมาใช้พลังจากธรรมชาติแท้ๆ ใช้จุลินทรีย์ในบ้านเราเอง มาช่วยแก้ปัญหาทางการเกษตร คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันนะครับ มันจะเป็นยังไงถ้าในอนาคตอันใกล้นี้ เกษตรกรทั่วประเทศเรามีกองทัพพันธมิตรจิ๋วเหล่านี้ คอยช่วยปกป้องพืชผลของพวกเขาอยู่ บางทีนะครับ นั่นอาจจะเป็นโลกที่เราทุกคนมีอาหารที่ทั้งปลอดภัย แล้วก็อุดมสมบูรณ์ กินกันอย่างมีความสุขก็เป็นได้